สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Astro ห้าเก้าห้าหก รู้แผนที่คุณก็มีทางเดิน กลับมาเจอกันอีกเดือนหนึ่งแล้วนะคะ ในคลิปการพยากรณ์ดวงโดยภาพรวมรายเดือน ในคลิปนี้เป็นของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นของท่านที่เกิดราศีมิถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคม ลัคนามิถุนชมคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ ขอบคุณคุณมิถุนทุกๆท่านเลยเนาะที่ติดตามชมมาโดยตลอดนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ขอบพระคุณมากๆเลย ก็ไม่เสียเวลาเนาะมาเริ่มกันเลยมาดูซิว่าในเดือนสองของปี หกสี่ เนี่ยพอจะมีอะไรที่เป็นประโยชน์มาบอกกับคุณมิถุนกันบ้าง ใบแรกตัวตนสวยเลยนะคะ คุณได้เมจิกเชียนเข้ามา ไพ่ใบนี้นะคะจะแปลได้ว่ามันถึงเวลาที่คุณจะต้องโชว์แล้วค่ะ โชว์ตัวก็ได้ โชว์ความรู้ความสามารถทักษะอะไรต่างๆเนี่ย คุณจะต้องงัดมันเอาออกมาใช้แล้วนะ การที่เราจะต้องเอาความรู้ความสามารถต่างๆของเราเอาออกมาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราต้องการอะไรบางอย่าง มันมีวัตถุประสงค์บางอย่างที่เราอยากจะให้มันไปถึงเป้าหมายนั้นๆ คุณก็เลยจะต้องงัดมันเอาออกมาใช้ หรือเป็นสถานการณ์ก็ได้นะคะ หนึ่งดาบเข้ามาอยู่ข้างๆตัวเนี่ย เป็นสถานการณ์ต่างๆที่มันกระแทกเราเข้ามา จนทำให้เราจะต้องโชว์ศักยภาพ โชว์ความรู้ความสามารถจริงๆจังๆแล้วในเดือนนี้ โชว์เลยค่ะ คุณมิถุนจ๋าคุณมิถุนเป็นคนที่มีความรู้หลากหลายนะคะ ไม่ได้แค่อย่างเดียวนะ มันมีหลายๆอย่างเลย แต่มันอาจจะเป็นแค่ว่าเราไม่ค่อยได้ใช้มัน หรือว่าเราอาจจะ ไม่ค่อยได้ เหมือนกับ มีสถานการณ์ที่มันจะต้องเอาออกมาใช้ แต่ในเดือนนี้โชว์ไปเลยค่ะ โชว์ตัวของเราจริงๆที่เรามีความฉลาด มีความ ความสามารถโดดเด่นอย่างไรก็เอามันออกมาใช้เลย ด้วยความที่ว่ามิถุนเนี่ยเป็นราศีของคนคู่ คุณจะมีความแข็งแล้วก็ความอ่อนในตัวของตัวเองเนี่ยค่อนข้างสูงเลย คุณได้ High Priestess เข้ามาด้วยอีกใบหนึ่งนะคะ ในไพ่ใบนี้นะคะก็จะแปลเรื่องของความรู้ความสามารถได้เช่นกันเป็นเรื่องของเอ่อการศึกษาของเราก็ได้ หรือว่าเป็นอีกความสามารถของเราที่เป็นอีกด้านหนึ่งเลย เป็นเรื่องของความอ่อนไหว เรื่องของอาร์ต เรื่องของจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ของคุณก็โดดเด่นเช่นกันเนาะในเดือนนี้ เอามันออกมาใช้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหน ไม่ว่าจะโชว์เอง หรือว่าไม่ว่าจะเจอเจอปัญหาอะไรที่เราจะต้องกระโดดเข้าไปใช้เนี่ย ในเดือนนี้เอาให้เต็มที่เลยเนาะ คุณได้ควีนมาสองใบเลยนะคะ ควีนดาบกับควีนไม้แบบนี้เนี่ยถ้ากำลังรอเรื่องของตำแหน่งงานอยู่ เอาออกมาใช้เลยนะคะ โดยเฉพาะถ้าบางท่านเนี่ยเป็นเรื่องของการเจรจาก็ได้ การเจรจาการติดต่อการสื่อสาร ถ้าเราอยากจะหวังผลในเดือนนี้ งัดมันเอาออกมาใช้เลยค่ะ คุณมีความยืดหยุ่นในตัวเองสูง คุณมีทริค มีเทคนิคใดๆค่อนข้างสวย อันนี้ชมนะคะ ชมเนาะ งัดมันเอาออกมาใช้เลย แล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่เราปรารถนาหรือว่าตั้งความหวังเอาไว้เนาะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ไม่ได้อยากจะใช้ ศักยภาพอะไรมากมายนักหรอกในเดือนนี้อาจจะเป็นในเรื่องของการเรียนก็ได้เนาะ เรื่องของการศึกษานะคะ บางท่านอยากจะหาประสบการณ์เพิ่ม อยากจะหาความรู้ความสามารถที่มันหลากหลายมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของการ เรื่องของภาษาก็ได้ หรือว่าเป็นเนี่ย เป็นการอาร์ตก็ได้นะคะ ศิลปะใดๆต่างๆในเดือนนี้คุณก็สามารถที่จะเรียนได้ดีมากเลย สมองคุณดีเลยในเดือนนี้เนาะ ลองพิจารณาดูนะคะ มันเป็นเดือนที่เราจะต้องโชว์แล้วหรือเปล่าว่าเรามีมีดีอย่างไร มีอะไรต่างๆในความรู้ความสามารถของเราที่เรา ลืมมันไปแล้วอะว่าเราทำได้ว่าเราเก่งอะ คุณงัดมันเอาออกมาใช้เนาะ แล้วมันจะต่อยอดไปในทิศทางที่สวยงามมากๆเลย เจ็ดเหรียญอยู่ในไพ่ใบสรุปแบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะยังไม่ได้เห็นผลอย่างรวดเร็วนักในเดือนนี้ แต่เห็นไหมคะ ถ้าคุณเริ่มทำอะไรในเดือนนี้แล้วเนี่ย มันสามารถที่จะต่อยอดไปได้หลายๆอย่างเลย หรือไม่ก็เป็นการที่ มันเห็นความเจริญเติบโตนะคะ เนี่ยคุณอาจจะได้ดอกได้ผลในอนาคตก็เป็นไปได้นะ ลองดูเนาะว่าเรามีศักยภาพอะไรในเดือนนี้เอามันออกมาใช้ค่ะ หรือไม่ถ้าเราอยากจะเรียนเพิ่มเติมอะไร เอาเลยในเดือนนี้เห็นด้วยเลยเนาะ เข้าเรื่องงาน งานในเดือนนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกเลยว่าถ้าคุณต้องการเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ นี่ควีนมาสองใบนะคะ ควีนมาสองใบ คิงมาหนึ่งใบแบบนี้ คุณจะต้องโชว์ค่ะ โชว์ศักยภาพของเราให้มันเด่นมากๆเลยในเดือนนี้ เขาเรียกอะไรนะ วิกฤตสร้าง วีรบุรุษเนาะ <laughs> ไม่ว่าจะเจอเจอปัญหาอะไรนะคะ คุณ คุณจัดการมันได้อยู่แล้ว พยายามทำให้โดดเด่นขึ้นมา การที่เราทำตัวเองให้มันโดดเด่นในที่นี้เนี่ย คุณจะใช้ความสามารถของเราโดยแท้เลย คุณจะไม่ได้อิงอะไรอย่างอื่นเลย ในเดือนนี้งานประจำคุณสวยนะคะ คนที่รอเรื่องของตำแหน่งงานใหม่เนี่ย แต่ถ้าไม่ได้ไม่ได้รอเรื่องของตำแหน่ง หรือว่าไม่ได้อยากจะเลื่อนขึ้นใดๆก็ตามในเดือนนี้นะคะ โอกาสที่คุณจะ มี มีเกณฑ์ที่จะได้ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ในเรื่องงานมีสูงมากเลยนะ เมจิกเชียมันจะแปลว่าเบอร์หนึ่งนะคะ แล้วก็มันมีงูลอกคราบอยู่ข้างๆแบบนี้ค่ะ มันเหมือนว่าเราจะได้ไปทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะ เป็นการใหม่ๆที่ไม่ได้คุ้นเคยเลย เป็นแผนกใหม่ๆ เป็นความรับผิดชอบอะไรใหม่ๆหนึ่งดาบ ไม่ง่ายค่ะ มันก็ไม่ได้ง่าย แต่มันจะไม่ยากเกินความสามารถของคุณแน่นอน เพราะว่า Magician เนี่ยเขาหัวไว เขาสามารถที่จะเห็น ทางออกหรือว่าเห็นทางแก้ปัญหาอะไรต่างๆได้ดี เรียนรู้อะไรได้เร็ว แล้วก็คุณมีความพยายาม มากพอในการที่จะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ อย่ากลัวค่ะ อาจจะมีความหวั่นๆหัวใจกันไปบ้างเนาะ เก้าถ้วยเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของอดีตเนี่ย แบบนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของลูกน้องก็ได้ ถ้าเราจะต้องทำอะไรใหม่ๆ แล้วมันมีบริวาร อาจจะเอ๊ยยังไงลูกน้องเราจะควบคุมอะไรได้ไหม ไม่ต้องกลัวค่ะ ในเดือนนี้คุณ เก่งมาก คุณพลิกแพลงได้ดี แล้วก็คุณสามารถที่จะหาทางออกได้ดีมากๆเลย โดยเฉพาะเรื่องของคำพูดการเจรจาเนี่ย ปากเป็นเอกเลยนะ ในเดือนนี้ ปากคุณจะหวานมาก ปากคุณจะดีมากเลย เพราะฉะนั้นเอาละไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวั่นไหวใดๆนะคะ ถ้าเราได้รับโอกาสที่จะได้ไปทำอะไรอย่างอื่น มันดี คุณสามารถที่จะควบคุมมันได้เนาะ คนที่งานประจำผ่านไป อ้อ ถ้างานประจำของคุณที่จะต้องเป็นตัวที่จะต้องใช้คำพูดเนี่ย คุณจะโดดเด่นมากที่สุดเลย การพูดการเจรจาการติดต่อหรือเรื่องของการใช้ภาษาก็ได้ ภาษาทุกๆภาษาเลยนะคะ เป็น ประชาสัมพันธ์ยังได้เลย อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับคำพูด การเจรจาการติดต่อใดๆ ได้หมดได้ดีด้วยในเดือนนี้ มีโอกาสขยับขยายในเรื่องของหน้าที่การงาน เจ๋งเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งงานที่ต้องใช้คำพูดไปแล้วเนาะ เป็นทนายก็ยังได้เลย ถ้าคุณเป็นทนายนะ คุณจะมีความพลิกแพลงเอ่อใดๆได้เก่งมากๆเลยเนาะ อีกงานหนึ่งนะคะที่ยัง พอดูดีอยู่ในเดือนนี้เนี่ยเป็นเรื่องของงานศิลปะค่ะ เป็นเรื่องงานที่ ไม่ได้มีเวลาแน่นอน เป็นการใช้ความคิดการจินตนาการ เป็นการวาดภาพก็ได้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยงานอาร์ตทุกอย่างเลย หรือไม่ก็เป็นการแต่งหนังสือแต่งเพลงใดๆก็ตามที่มันจะต้องใช้อารมณ์ เข้าร่วมในเรื่องของงานสวยนะ งานออกแบบก็ได้นะคะ ในเดือนนี้ยังโอเคยังดีอยู่ แต่มันจะมีการขัดแย้งกันนิดหน่อยในเรื่องของเงิน ในเรื่องของเงินมันอาจจะยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่ แต่เรื่องเนื้องานสวยค่ะ แล้วคุณมีได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ด้วยนะ คิงถ้วยอยู่ข้างบนหัวเลยเนาะ เหมือน เหมือนกับว่าเขาเห็นศักยภาพของเรา แต่ถ้าเขายังไม่เห็นคุณมิถุนจ๋า โชว์เลยค่ะ โชว์ศักยภาพของเราให้เด่นที่สุด แล้วก็เขาจะเห็น ความรู้ความสามารถของเราเองเนาะ คนที่ทำงานประจำผ่านไปแล้วงานประจำใดๆอีกไหมเพื่อร่วมงานเพื่อร่วมงานในเดือนนี้ โอเคค่ะ เขาจะให้ ให้ความสนับสนุนหรือว่าให้คุณค่ากับตัวเรา เพราะเดือนนี้ตัวเราเด่นมากๆเลย อืม อย่ารอช้านะคะ คุณมีความรู้ความสามารถอะไรต่างๆ ที่เราปกปิดไว้นานแล้วเนี่ย งัดมันเอาออกมาใช้เลย คุณเจ๋งเลยในเดือนนี้ ต่อมาคนที่ทำงานประจำไปแล้ว คนที่รองงานใหม่ รองงานใหม่ก็สวยนะคะ เมจิกเชียนมันคือการได้เริ่มต้นแล้วก็งูรองูลอกคราบอย่างที่บอกมันเหมือนกับเป็นการกำเนิดใหม่ก็ได้ เราอาจจะได้ทำงานใหม่ที่ไม่ได้ตรงกับสายการเรียนมาเลย แต่คุณก็พร้อมนะ เอาจริงๆ คุณก็พร้อมที่จะพลิกแพลงตัวเอง แล้วก็เพื่อที่จะไปเริ่มต้นงานใหม่ได้ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ หนึ่งดาบเนี่ยไม่ง่ายเท่าไหร่ มันไม่ได้ง่ายเท่าไหร่เลย แต่ไพ่กำลังจะบอกว่าคุณมี The Fool เนี่ย มันเป็นการเปิดโลกอะไรใหม่ๆให้เราก็ได้ คุณทำ ทำให้มันเต็มที่เถอะ เอาตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุด แล้วคุณจะผ่านพ้นมันไปได้เนาะ คนที่รองานใหม่นะคะ โดยเฉพาะงานที่มันเกี่ยวข้องกับการเจรจา เป็นเซลล์ก็ได้นะ เป็นเรื่องของการใช้จินตนาการ จริงๆความสวยงามก็ยังได้เลย งานบริการ ก็ได้ ก็ได้ หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ ขอพูดไปเรื่องของงาน ประจำด้วยเลยเนาะ หากท่านใดที่กำลังอยากจะศึกษาศาสตร์ต่างๆ เป็นศาสตร์โบราณก็ได้นะ เป็นศาสตร์เนี่ย High Priestess นะคะ เกี่ยวข้องกับศาสตร์โบราณก็ได้ทุกอย่างเลย เป็นเรื่องของสมุนไพรก็ได้ เป็นเรื่องหมอดู เป็นโหราศาสตร์ก็ได้ อ่า เป็นศาสตร์เกี่ยวข้องกับการนวดอะไรต่างๆ ถ้าคุณอยากจะเรียนในเดือนนี้ คุณสมองดีเลย คุณมีโอกาสที่จะได้ ได้ความรู้อะไรกับครูบาอาจารย์เต็มๆเลยเนาะในเดือนนี้ คนที่รองานใหม่ไปแล้วนะคะ มองว่าสวยเลย อืม งานอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น คันใช้คำพูดไปแล้วเนาะ อ่า The Fool นะคะ อีกอย่างหนึ่งคือ เป็นงานที่เป็นจ็อบสั้นๆก็ได้ เราไม่จำเป็นว่าจะต้องผูกติดไปกับเขา ซะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ มันเหมือนกับว่าเอางานจ็อบสั้นๆ คุณไปเจรจามาเอางานมาทำแล้วจบไป ได้เงินมาแล้ว แล้วก็ไปเอางานใหม่ อันนี้ก็สวยนะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นงาน งานประจำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ แต่มันโดดเด่นมากเลยนะ ถ้าเป็นงานจ็อบสั้นๆเล็กๆเนี่ยเห็นด้วยเลยเนี่ย คุณเจ๋งอ่ะ คุณไม่ได้มีความสามารถอย่างเดียวอ่ะ คุณมิถุนจ๋า อ้าว ต่อมา เป็น รองานใหม่ไปแล้ว ธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจส่วนตัวในที่นี้มันอาจจะโยงเรื่องของรองงานใหม่นิดหน่อยนะคะ เป็นธุรกิจส่วนตัวที่เราอาจจะมีงานประจำก็ได้ แล้วเราก็มีงานเสริมด้วยเช่นกัน ในเดือนนี้งานเสริมของคุณโดดเด่นเด้งเหลือเกิน ถ้าเป็นงานจ็อบข้างนอกเอากลับมาทำในเวลาที่เราไม่ได้ทำงานประจำแล้วนะคะ โอ้มาเยอะเลยนะ มาเยอะเลยโดยเฉพาะเรื่องของการบัญชีก็ได้ การบัญชีการเจรจาการระบบคอมพิวเตอร์ การ ดีไซน์ต่างๆ นี่การดีไซน์การออกแบบอะไรต่างๆ ในเดือนนี้ก็ค่อนข้างสวยเลยนะคะ คุณจะได้ใช้ความรู้ความสามารถตัวเองแบบเต็มที่ดึงมันเอาออกมานะคะ ดึงมันเอาออกมาแล้วคุณก็จะรู้ว่าเฮ้ย เราก็ทำได้นี่นา เราก็สามารถจะจัดการมันได้นี่นา คุณจะค้นพบ ความรู้ความสามารถของตัวเองในอีกด้านหนึ่ง สวยงามเลย จะมีปาฏิหาริย์เข้ามานะคะ แต่ถ้าไม่ได้มีปาฏิหาริย์เข้ามา ตัวคุณนี่แหละ จะเป็นคนสร้างปาฏิหาริย์ด้วยมือของตัวเอง คุณเก่งนะ ในเดือนนี้นะคะ คุณเก่งมากกว่าที่คุณคิดเยอะเลย ทุกเจ้าของธุรกิจไปแล้ว เจ้าของธุรกิจอีกอย่างหนึ่งที่ดู อืม ดูน่ากังวลนิดหน่อย ใช้คำว่านิดหน่อยเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยเนาะ เก้าถ้วยนะคะ จะเป็นเรื่องของกินก็ได้ เรื่องของงานบริการต่างๆ เนี่ย พอเจออัศวินเหรียญเข้าไปเนี่ย ดูเหมือนกับว่าเรายังคงจะต้องรอดูสถานการณ์ไว้ก่อนนะคะ มันคือมันหยุดนิ่งอ่ะ มันไม่ได้เคลื่อนไหวใดๆอ่ะ มันต้องนิ่งมองว่าเราจะทำอะไรได้ต่อไป แต่มันก็เป็นแค่เรื่องของร้านอาหารงานบริการใดๆแบบนี้ มีแค่บางแง่บางมุมเนาะ บางอาชีพเท่านั้นที่ยังจะต้องติดขัดนิดนึง นิดนึง ก็ค่อยๆประคับประคองไปนะคะ คุณมิถุน แต่ถ้าเป็นด้านอื่นๆมองว่าโอเค โอเคเลย สามารถจะประคับประคองกันไปได้ รองงานใหม่ไปแล้ว ธุรกิจส่วนตัวไปแล้วนะคะ ต่อมาเรื่องเงิน เรื่องเงินอย่างที่แจ้งไปแล้วก่อนหน้านี้เลยเนาะ เนื้องานดีค่ะ คุณมีโอกาสได้นู่นนี่นั่นเยอะแยะ แต่เรื่องเงินสิ คุณได้เจ็ดเหรียญเข้ามาเป็นใบสรุป แล้วก็คุณได้อัศวินเหรียญเนี่ย อัศวินเหรียญนะคะ เขาหยุดนิ่งอะ ม้า ม้า ไม่ใช่ม้าสิ พาหนะของเขายังคงจะหยุดยืนอยู่เฉยๆ มันเหมือนกับเรากำลังมองในอนาคต กำลังจะวางแผนก็ได้นะคะ ว่าเราจะทำยังไงดี รอความชัดเจนก็ได้ ว่าเราจะไปต่ออย่างไร เอาจริงๆนะ คุณก็พร้อมที่อยากจะทำอะไรบางอย่างนั่นแหละ แต่แค่ว่าสถานการณ์ภายนอก มันยังทำให้เรากระดุกกระดิกมากไม่ค่อยได้ในเดือนนี้ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเงินน่ะ มันก็อาจจะต้องเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คุณยังคงจะต้องเฝ้าระวังอยู่เนาะ หากท่านใดที่อยากจะเริ่มลงทุนต่างๆในเดือนนี้นะคะ ก็ไม่ได้ห้ามนะ เพราะว่าคุณมี Magician เข้ามาแบบนี้หนึ่งดาบเข้ามานะคะ แล้วก็ The Fool เข้ามาเนี่ย มีหลายท่านเลย อยากจะลงทุนอะไรบางอย่างหรือเปล่า ก็ลงทุนได้ แต่ก่อนที่จะลงทุนนะคะ คุณต้องแน่ใจนะว่าคุณมีความรู้เรื่องนั้นๆบ้างพอสมควรแล้ว แล้วก็ค่อยๆทำลงไปเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณทำในเดือนนี้เนี่ย ยังโอเคมันยังไม่เห็นดอกเห็นผลสักเท่าไหร่ เจ็ดเหรียญอยู่ในตำแหน่งของบทสรุปแบบนี้ อาจจะต้องค่อยๆประคับประคองค่อยๆดูแล มันไปเอาใจใส่อย่างมากๆเลยเนาะ แล้วก็ถ้าคุณยังไม่ได้หวัง หวังดอกหวังผลในเดือนนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ แสดงว่าคุณอาจจะต้องรอไปนิดนึงเนาะ โอกาสได้ไหมโอกาสได้ แต่มันยังไม่ใช่ตอนนี้มันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง มีโอกาสที่จะเริ่มลงทุนอะไรต่างๆได้ เช่นกันในเดือนนี้นะคะ ค่อยๆไปเนาะ The Fool เนี่ยมันก็จะต้องเริ่มต้นแหละอย่างที่บอก แต่ก็ต้องมีข้อมูล หรือว่ามีความรู้บ้างบ้างนิดนึงเป็นฐานก็ยังดี เริ่มได้ค่ะ เริ่มได้ เริ่มได้ แต่ก็เริ่มแบบเล็กๆไปก่อนแล้วกันเนาะ เรื่องเงินอื่นๆอีกมีโอกาสที่จะได้เงินพิเศษอะไรไหม ก็มองว่าถ้าเกิดว่าคุณมี มีอาชีพเสริมต่างๆนะคะ ดีนะ ในเดือนนี้ถ้าคุณมีอาชีพเสริมที่มันไม่ได้ว่ามีอาชีพหลักอย่างเดียวเนี่ย โอกาสที่คุณจะได้ไปเจรจาติดต่อเรื่องเงิน ด้านอื่นๆไหลเข้ามาไหมมีนะ มีนะคะ แต่มันจะยังไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่เนาะ มีเจ็ดเหรียญเข้ามามันพอได้ มันพอได้ แต่ยังไม่โดดเด่น แต่ถ้าคุณทำงานประจำอย่างเดียวเลยในเดือนนี้ เรื่องเงินจะต้องประคับประคองแล้วเนาะ ต้องประคับประคองแล้วนะคะ อืม หรือไม่ก็คุณอาจจะอยากจะหาธุรกิจเสริมหรือเปล่า อ่า มีโอกาสได้เช่นกัน ลองมองเรื่องของธุรกิจเสริมเอาไว้หน่อยก็ดีนะคะ อะไรที่มันไม่ต้องลงทุนมากน่ะ จะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ได้นะ หรือไม่เราก็ เหมือนกับเราเป็นตัวโชว์น่ะ เราเป็นคนกลางก็ได้ไปเอาของมาขาย ขายในแพลตฟอร์มต่างๆ ใดๆก็ตาม คือมันเป็นเดือนของการโชว์ <laughs> โชว์ตน โชว์ โชว์ตัวตนนะคะ ลองดูก็ได้ เงินมีโอกาสได้ โชคลาภอะไรก็ถ้าเป็นเรื่องของหวยหุ้นอะไรมันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยนะคะ ต่อมาเป็น เรื่องของการเงินที่ต้องใช้เยอะๆในเดือนนี้ อืม การใช้เงินเยอะๆดูแล้วไม่ค่อยใช้ค่ะ ไม่ค่อยใช้เงินค่อนข้างจะ จัดระบบระเบียบเรื่องของการเงินได้ดีได้ดี แต่ถ้าเกิดว่าจะใช้ทีนึงก็ไม่ได้คิดอะไรเลย The Fool เนี่ยคิดใช้แบบไม่คิดเลย <laughs> มีอยู่สองอย่างนะคะ คือไม่มีตรงกลางนะ ถ้าใช้ก็ใช้แบบไม่ได้คิดอะไรเลย ถ้าไม่ใช้นี่คือเก็บเงียบเลย เก็บมิดเลยทุกอย่างก็ต้อง balance ตัวเองให้ดีเนาะ เรื่องของการเงินผ่านไป ช่วงปลายเดือนน่าจะมีอะไรเข้ามาได้บ้างนิดหน่อยนะคะ ต่อมาเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้พอมี Magician เข้ามามี The Fool เข้ามาสองใบนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของความรักนี่ก็ เอ่อ <laughs> จะว่ายังไงดี มันเหมือนกับว่าเรามีเสน่ห์ในตัวเองสูงเลยนะคะ ในเดือนนี้ High Priestess นี้ก็เป็นเรื่องของเสน่ห์ ได้เช่นกันไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันหรือว่าเป็นเพศตรงข้ามเนาะ มันจะมีการดึงดูดคนเข้ามา เนี่ย คนเข้ามาถ้าเกิดว่าเราเป็นเพศชายนะคะ ก็จะมีสองสาวเนี่ยเข้ามาเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่ใดๆก็ตามเนี่ย เขาจะหลงเสน่ห์เราได้ง่าย แล้วก็คำพูดเราดีไงคะ เรามีความโดดเด่นในตัวเองไง เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ถ้าเกิดว่าท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ต้อง เอ่อระมัดระวังรอบคอบในเรื่องของการเจรจาเรื่องของคำพูดเรานิดนึง อย่าไป เอ่อ เขาเรียกอะไรละแอลใช่ไหม <laughs> อย่าไปจีบใครมั่วตัวแล้วกันเนาะ โอกาสที่เขาจะเข้ามาหาเราได้มันมีสูงมากเลย ระวังในเรื่องของความรักเรื่องนี้ไว้นิดนึง เดี๋ยวจะมีปัญหากันได้เนาะ เพราะว่า High Priestess นะคะ จะแปลได้อีกอย่างนึงคือความลับ คุณก็อาจจะมีความลับในเรื่องของความสัมพันธ์เข้ามาได้ ต้องดูแลตัวเองมากหน่อย ต่อมาคนโสด คนโสดก็เนื้อหอมเลยนะ คำพูดคำจาของเราเนี่ย จริงๆสองใบนี้จะพูดว่ากะล่อนก็ได้เลยนะ <laughs> ก็ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้อยากจะจริงจังกับใคร ก็ เก็บเนื้อเก็บตัวไว้นิดนึงก็ดีนะคะ เพราะว่าอาจจะไปทำให้คนอื่นเขาเสียใจโดยที่ไม่ได้เจตนาก็เป็นไปได้เนาะ แต่ถ้าคุณอยากจะจริงจังกับใคร ในเดือนนี้มันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาหาคุณแหละ แต่ก็ต้องดูหน่อยว่าไม่ควรจะเป็นความลับอะไรมากจนเกินไปเนาะ ฝั่งเขาเป็นยังไง ฝั่งเราเป็นยังไง ถ้าต่างฝ่ายต่างว่างทั้งคู่ เปิดใจได้ค่ะ เปิดใจได้เนาะ คนโสดไปแล้วก็ต่อมาเรื่องของสุขภาพ สุขภาพนะคะ พอมีดาวพุธเข้ามาแล้วก็มีหนึ่งดาบเข้ามาแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของช่องปากก็ได้นะคะ เป็นเรื่องเอ่อร้อนในก็ได้แล้วก็ แต่ก็ไม่ได้เห็นอะไรใหญ่โตเท่าไหร่นักเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของระบบฮอร์โมน ฮอร์โมนเนี่ยมันต้องดูว่าคุณเคยเป็นมาก่อนแล้วหรือเปล่า เป็นมดลูกก็ได้นะคะ เป็นเรื่องของบริเวณ อวัยวะสืบพันธุ์ใดๆก็ตามก็ตาม นิดนึงอาจจะเรื่องของนิ่วก็ได้ เรื่องของต่อม ต่อมไทรอยด์ต่อมทุกต่อมในร่างกายของเราในเดือนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังให้มากนะคะ แต่ก็ไม่ได้เห็นอะไรใหญ่โตนะ ถ้าเป็นมาแล้วเนี่ยมันก็ยังคง คงจะมาแบบเรื่อยๆหน่อยอะ คุณได้ราชินีดาบเข้ามาแบบนี้เนี่ย ความแข็งแรงก็ยังเห็นอยู่เนาะ ความแข็งแรงก็ยังเห็นอยู่นะคะ ไม่ได้เห็น ไม่ได้เป็นอะไรถึงขั้นผ่าตัดผ่าเจาะเท่าไหร่ในเดือนนี้ยังโอเคอยู่ เรื่องของครอบครัวขอย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ เรื่องของผู้ใหญ่ในครอบครัวน่ะ ผู้ใหญ่ผู้หญิงเป็นคนในครอบครัวก็ได้ เป็นหัวหน้าเราก็ได้นะ <laughs> อาจจะมีบางท่านที่มีความจุกจิกจู้จี้มีความจริงจังมากหน่อยมากหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราโชว์ศักยภาพของเราออกมาให้มากที่สุดแต่ถ้าเป็นผู้ชายอะดีเขาให้ความเมตตาเขาให้ความสนับสนุนการสนับสนุนกับเราดีนะ สุขภาพไปแล้วนะคะก็อาอาจจะเป็นช่วงขานิดหน่อยก็ได้ เป็นช่วงขานี่เป็นเพราะว่าเราประมาทเอง สะดุดนั่นเตะโน่นเตะนี่เป็นไปได้เป็นไปได้ แต่ก็ไม่ได้เห็นอะไรใหญ่โตไม่ควรประมาทนะคะ ภาพรวมคนมิถุนจ๋าในเดือนนี้โชว์ให้มากที่สุดเลย จะเป็นผลดีกับตัวเองนะคะ คุณมีความรู้ความสามารถหลายอย่างอะแค่ไม่ได้เอาออกมาใช้เท่านั้นเอง ขอจับไพ่เสริมนะคะว่ามีอะไรแนะนำเพิ่มเติมหรือจะต้องระวังอะไรมากขึ้นไหมในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้สำหรับ ลัคนาราศีมิถุน ดาวพุธอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นเดือนที่เราจะต้องเจรจา ไม่ว่าจะเป็นการตกลงอะไรกับใครใดๆทั้งสิ้นในเดือนนี้โอกาสเป็นของคุณนะ โชคเข้าข้างคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปเจรจากับใคร หรือว่าจะไปติดต่อสถานที่ใดๆก็ตาม เนี่ยคุณโดดเด่นมากๆเลย คุณเก่งนะในเดือนนี้นะคะ นิดเดียว อย่าประมาทเท่านั้นเอง อย่าประมาทเท่านั้นเอง อืม โอ้ สวยงาม สวยงามมากเลยนะคะ ขอพูดไพ่ที่โดดเด่นเด้งก่อนเลยเนาะ ไพ่ใบนี้นะคะจะแปลว่าโชคใหญ่ โชคใหญ่ในที่นี้มองว่าเป็นโอกาสมากกว่า ไม่ได้ชี้ชัดในเรื่องของเงินเท่าไหร่เนาะ เป็นโชคใหญ่ เป็นปาฏิหาริย์ก็ได้นะคะ แต่เป็นปาฏิหาริย์ที่ ต้องสร้างเองนะ ในเดือนนี้ต้องสร้างเอง เพราะว่าอยู่ในตัวตนของเราตัวตนของเราเองเราจะต้องทำให้มันโดดเด่นขึ้นมานะคะ ผู้ชายอาจจะเป็นหัวหน้าก็ได้ เป็นคนในครอบครัวก็ได้ ให้ความสนับสนุน อันนี้จะแปลว่าผู้ชายที่ดี ที่ดีในที่นี้นะคะ เขาอาจจะ คือให้ความเมตตากับเราก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่สนับสนุนกับเราก็ได้ เขาจะหยิบยื่นโอกาสอะไรบางอย่างให้เรานะ เพราะฉะนั้นคุณมิถุนจ๋าตั้งรับแล้วก็เตรียมตัวเข้าไว้ หรือไม่เราก็พุ่งไปหาเลยค่ะ <laughs> ถ้ามันรอไม่ได้เราก็พุ่งไปเลย สิ่งที่เราได้รับมานะคะ มันเหนื่อยไหมมันเหนื่อยอย่างที่บอกเลยหนึ่งดาบเข้ามาเนี่ย ไพ่ใบนี้นะคะจะแปลได้ว่าเราโอ้ยทำงานหนักแบบ หามรุ่งหามค่ำเลยก็ได้ การงานของเรามันมีมากขึ้นความรับผิดชอบหน้าที่ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ไม่ได้แปลว่า คุณทำไม่ได้หรือว่าคุณเอาไม่อยู่ คุณเอาอยู่ค่ะ คุณทำได้ ขอแค่ดึงศักยภาพของเราออกมาให้เต็มที่ที่สุด เหนื่อยอะมันเหนื่อยทุกอาชีพ เหนื่อยทุกการงานนั่นแหละค่ะ แต่เหนื่อยแล้วมันได้หรือเปล่า อันนี้คือ point สำคัญ เหนื่อยแล้วคุณได้ โชว์มันเอาออกมาเลยนะคะ เท่าที่คุณสามารถที่จะทำให้มันได้อย่างดีที่สุด แล้วคุณก็จะเห็น เห็นว่าในสิ่งที่เราเป็นเราทำเนี่ย มันได้ผลจริงๆ มันอาจจะยังไม่ได้ชัดในเดือนนี้ แต่มันได้ผลในระยะยาว เป็นกำลังใจให้นะคะ คุณมิถุนจ๋า เดือนนี้เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ คุณจะต้องโชว์แล้วล่ะ โชว์ตัวเองออกมา ให้คนอื่นเขาได้เห็น ให้คนอื่นเขารู้ว่าเราก็ โดดเด่นได้เนาะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับท่านที่มาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก แล้วคิดว่าการพยากรณ์นี้พอจะเป็นประโยชน์ที่ทำให้เราไปวางแผนเราเอาไปปรับใช้ได้ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้นิดนึงเนาะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ดวงอ่ะ ก็บอกไปเลยเนาะ หลายๆคลิปเลยว่ามันเป็นแค่แนวโน้มเท่านั้น แต่ถ้าเราไม่ทำ เรานอน เราก็ไม่ได้ถูกไหมคะ โอกาสมันมาแล้ว คุณจะต้องวิ่งเข้าไปหา และโอกาสบางครั้งมันไม่ได้มาบ่อยๆ แต่เดือนนี้มันมีมาแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณพยายามแล้วก็ทำอย่างเต็มที่ ดวงบางครั้ง มันก็ช่วยได้แค่ โอกาสเท่านั้นเอง เราต้องพุ่งไปสู่จุดนั้นให้ได้เนาะ เป็นกำลังใจให้นะคะ คุณมิถุน ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ